จะทำอย่างไรให้เป็นผู้มีวาสนาดี เราเข้าใจว่าวาสนานั้นมีแต่เรื่องดี แท้ที่จริงนั้นวาสนาเนี่ยเป็นได้ทั้งที่ดีและไม่ดี การที่จะเกิดเรื่องที่ดีหรือไม่ดีในชีวิตของตนนั้นเนี่ยมันมีเหตุมีที่มา ไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรแล้วจะมีผลเกิดขึ้น ดังนั้นวาสนาเนี่ยที่ว่ามีทั้งดีและไม่ดีเนี่ยต้องทำอะไรมาก่อน ต้องสั่งสมอะไรมาก่อน ต้องสั่งสมอะไรที่ยาวนานพอ เมื่อสั่งสมมายาวนานพอ สภาพนั้นก็จะอยู่ตัว บางทีเขาก็เรียกว่าสร้างอุปนิสัย สร้างอุปนิสัยเนี่ย อุปนิสัยเกิดขึ้นเนี่ย มันก็มีวาสนาอยู่ด้วย คือธรรมที่เขาเจริญอยู่ประจำเนี่ยไม่ว่าดีหรือไม่ดีเนี่ย มันเก็บมันสั่งสมเอาไว้ เมื่อเราทำอะไรบ่อยทำอะไรประจำ มันชำนาญมันคล่องตัวแล้วมันก็ติดเป็นนิสัย ไอ้การติดเป็นนิสัยเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะติดได้ง่ายๆ ต้องทำยาวนานซึ่งทุกเรื่องทั้งเรื่องดีและไม่ดีเนี่ยแต่บางทีเขาก็เรียกว่าทำยาวนานสืบเนื่องเป็นสันดาน สันดานแปลว่ายาวนานตลอด เราเลือกทำที่จะสั่งสมอบรมให้ยาวนาน เรื่องดีๆ เรื่องที่เป็นบุญเป็นกุศล เรื่องความฉลาด เรื่องสุจริต เรื่องศีลธรรม เราฝึกฝนอบรมกันยาวนาน มันทำ มันประพฤติ เราสร้างอย่างนี้ต่อเนื่องยาวนาน จนเป็นนิสัย เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย มันก็จะอยู่ เราก็จะถนัดในความดีที่เราอบรมสั่งสม มันก็เกิดความคล่องตัวที่เราจะทำ ที่เราจะพูด เราจะคิด และจะเป็นแนวทางที่ดีต่อไปเพราะสิ่งที่เราทำนั้นเนี่ยมันได้ถูกเก็บเอาไว้ เป็นความคล่องตัวเป็นความชำนาญ ดังนั้นความคล่องตัวความชำนาญเนี่ยจึงไม่จำเป็นจะต้องไปเลิกไปละ พระอรหันต์ทั่วไปที่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเลิกท่านละวาสนาที่เลว นิสัยความเคยตัวที่ไม่ดีเนี่ยท่านละ แต่ความเคยตัวความคล่องตัวในเรื่องดีๆเนี่ยท่านไม่ได้ละ ท่านจึงยังมีวาสนาที่ดี ดังนั้นวาสนาที่ดีเนี่ยเขาก็ไม่ได้จัดเป็นกรรม เพราะวาสนาเนี่ยไม่ได้ตั้งขึ้นแบบมีเจตนา มันเป็นลักษณะของความเคยชินในเรื่องนั้นๆที่ตนอบรมสั่งสมมายาวนาน ความอบรมสั่งสมมายาวนานนั่นเองแหละจึงเป็นความถนัดนั่นเอง ดังนั้นเราถนัดในเรื่องใดเนี่ยเราก็มักจะทำในเรื่องนั้นๆดังนั้นแล้ววาสนาที่ดีจึงเกิดจากเหตุที่ดี เราจึงควรสั่งสมกุศลธรรมให้ต่อเนื่องยาวนาน ความดีงามทั้งหลายที่เราทำได้ จงทำอย่างสม่ำเสมอ ให้เป็นอุปนิสัยให้เป็นปัจจัย เรื่องผลนะก็เกิดขึ้นแน่นอน แต่วาสนานี้มันเป็นความชำนาญ เป็นความคล่องตัว มันเป็นความถนัด ซึ่งเราจะได้โดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรให้มันชำนาญเป็นพิเศษไปกว่านี้ นอกจากว่าเราทำสั่งสมความดีไปอย่างสม่ำเสมอนั่นเอง